เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวันแรกกันเลยนะคะ กับการ ดีท็อกซ์ของเรานะคะ 3 วันนี่เขามี ใบมาให้นะคะ เราก็อ่านเลยค่ะ 8 โมง 10 โมง เที่ยง บ่าย 2 4 โมง 6 โมง ดื่มตัวไหนบ้างนะคะ มาดูค่ะว่า 3 วันดีท็อกซ์ดื่มแต่น้ำผลไม้เราจะรอดไหมนะคะ นี่นะคะ เซตแรกของเรากับวันแรก 8 โมงเช้านะคะ เริ่มด้วยที่ นี่เลย Mighty Green นะคะ แล้วก็ที่เป็น Boost Shot นะคะ โห เขียวมาก มาค่ะ
อันนี้นะคะมันเป็นรสแครอท passion fruit แล้วก็ฝรั่งนะคะ
Sneak Peek เพลงใหม่
ปากกามันลบน้ำได้
เออได้
The next day.
วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ กับการดีท็อกซ์ของเราค่ะ เนยพกมาด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนยมาเรียนเต้น ที่ฮาเลมเชคนะคะ ก็ต้องบอกว่ากับวันที่2นะคะ ความรู้สึกก็เอาจริงๆแล้วรู้สึกไม่ได้หิวมากเลยนะ รู้สึกอิ่มด้วยเพราะว่าเราต้องดื่มทุกๆ2ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่รู้สึกได้เลยก็คือว่า ขับถ่ายดีมาก ขับถ่ายคล่องเวอร์ ทั้งๆที่ไม่ได้กินอาหารอะไรเลย อาจจะเป็นแบบว่าสิ่งที่ตกค้างอยู่ในลำไส้เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งรู้สึกดีมากแล้วก็ตัวเบามากค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนยขอตัวไปเรียนเต้นก่อนนะคะ
3 hours later.
ได้ไหม
ตอนนี้นะคะ6 โมงแล้ว ในขณะที่เพื่อนกินข้าว มึงกูแบบกูกินแต่น้ำผัก3 วัน
หรอนี่หรอ
เออ กูจะดีท็อกซ์3 วัน
นะ
เราพกมาด้วย ลาบเป็ด เพื่อนใจร้ายมากเลยอะใจร้ายเพื่อนใจร้าย เราพกมานะคะ เราจะดีท็อกซ์เอาสารพิษออกจากร่างกายตัวเองนะคะ อันนี้เป็น watermelon dragon fruit แล้วก็เป็นโกจิเบอร์รี่นะคะ หมดแล้ว ไทก้ารักหรือเปล่า
ป้าเนยโป๊ค่ะไทก้าบอก
อ๋อ
ชอบไหมชอบแบบนี้ไหม
เอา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 
Day 3.
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่3นะคะ วันสุดท้ายของการทานน้ำผักของแจมแล้วนะคะ โอ้โห ดีใจมากๆเลยวันนี้นะคะ พอดีว่าออกมางาน Baby Shower ของเพื่อนนะคะ เราก็ต้องพกน้ำออกมาด้วย หิวแล้วเนี่ย แกะไม่ออก นี่ เที่ยงวันนี้นะคะ ทานเป็น Beach Boy นะคะ มันมี Pineapple Lime แล้วก็ Green Apple นะคะ อันนี้แบบสดชื่นมาก รสชาติแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็อมหวานนิดๆอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ได้แบบทานยาก ชอบมากเลย เจอไทก้าอีกแล้ววันนี้
เศร้ามากเลย
ฮัลโหล สวัสดี ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เพิ่งตื่นเหรอ
เอา
ไทก้า
เอาอีกไหม ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ป้าแจงก่อน
ทุกวัน
ไม่ชอบมึงจริงๆอ่ะ
ไทก้าไม่ชอบแจมจริงๆ
เพราะว่าป้าแจมแต่งตัวทำไม
โอ้
แต่งตัวปอ
แต่ว่าวันนั้นที่แลมโบหนูไม่โป๊นะ
ครั้งแรกที่เจอไง
ภาพปิดตาแล้วอ่ะ
ได้
ไทก้าไม่สนร้องไห้แล้วเนี่ย ขนมก็ช่วยไม่ได้
หนีแล้วขยับหนีเลยอ่ะ
อุ้ย ไทก้า แจมออกมาแจมออกมา นี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ กับการดีท็อกซ์ของเรานะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีมากๆเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเบามาก แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ่ายคล่องมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบร่างกายเราคลีนมากเลยนะคะ ไงก็คิดว่านานๆทีเราจะทำการดีท็อกซ์เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีต่อร่างกายนะคะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าไม่หิวถ้าเกิดใครที่กลัวว่าแบบเอ้ยเราจะหิวมากดื่มแต่น้ำจะดีหรอบอกเลยว่าไม่หิวนะคะ จริงๆ คือเรียกว่าอิ่มมากเลยดีกว่า ดื่มทุก2 ชั่วโมงนะคะ ผู้ร่วมดีท็อกซ์กับเรานะคะ ก็ยังไงลองไปหาดื่มดูแล้วกันนะคะ กับ Daily Cold Press ค่ะ